สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited-เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม อย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า
ช่วงวัยรุ่นซึ่งมันความรู้สึกมันละเอียดอ่อน ถ้าอันไหนที่มันล้ำความเป็นคน ความเป็นมนุษย์ของเรามากเกินไปเนี่ยเราก็จะมาดูอีกทีนึงก็ให้ทีมทนายท่านจัดการไปบางทีมันก็ต้องถึงที่สุดนั่นแหละแต่ป้าก็คือช่วงนี้มันแรงมากเกินไปแล้วก็ห่วงลูกอะไรก็เลยมาเขาเรียกว่าอะไรเป็นการป้องกันสิทธิ์ของเราแค่นั้นเอง
สรุปเฮฮานาวงแตก อาณาจักรของไอ้ฆาตกรจอมแถ ขี้ข้าปากดี กลัวมีคดีก็หนีห่างๆ แต่คงไม่นานหรอกมั้ง ไอ้จิมออกมาเปย มีบางอย่างกระอักกระอ่วน แต่พูดไม่ได้ คือมีเรื่องหมางใจกับไอ้พล 100% แต่ยังพยายามบ่ายเบี่ยง คอยชมกันต่อไป ส่วนไอ้หมูขึ้นไลฟ์ทำคลิป No more ติดแฮชแท็กไอ้พลนางเต็นหรือ FC พอตอล่ะ หนีโดดๆทิ้งลูกทิ้งเมียเที่ยวลันล้าคนเดียว คงไปดิสบิสเนสอะไรบางอย่างรอบนอก เพราะเปยจะเปิดธุรกิจใหม่ของตัวเอง ในนายังเข้าไม่ได้ ไอ้พลกับนางเต็นเฉดหัวออกมา ไอ้อิสระที่หมางใจกับไอ้ชิด ตอนนี้มันสะใจมากที่ไอ้ชิดโดน ส่วนมันก็ยังเกาะหาแดกกับไอ้จำเลยต่อ มีพูดเหน็บเนมพวกทันทันบ้างเหน็บไปทั่ว ส่วนรอบนอกที่โดน นอกจากไอ้ชิด ไอ้ธนันกับนางฟ้า หลายคนที่โผล่หัวออกมาปากดีๆ ก็ระวังระวัง คิดกันบ้าง เวลาโดนขึ้นมา ไอ้พลนางแตนมันชิ่งเลยนะ ยังไงไอ้ชิดก็เป็นหมาหัวเน่าอยู่ ไอ้พลกับนางแตนจะช่วยไหม มีแต่ดิวรอบนอกกับแม่ยกใช่ไหมชิด ส่วนอนุวัฒน์เห็นเงียบๆ ตอนนี้ดิวกับคุณแม่ราตรี 35,000 ดอลลาร์ อยู่แม่นบ่เพราะจะมีงานใหญ่ที่วัดบ้านเดื่ออีกนี่นา ชะมะชะมะ ฉลองอุโบสถอุปสมบทหมู่ ไอ้พลเจ้าภาพเครื่องบวช ชิมิชิมิ ไอ้จิโกเจแปนกลับเข้ามาเกาะเหมือนเดิม เพราะลอยตัวหาทางไปไม่เจอ ไอ้แก๊ง500มีผู้ซื่อสัตย์อยู่คนเดียว ไอ้ไทยบ้านนอก ผู้ซึ่งไม่ไปไหน เป็นขี้ข้าข้างกายเสมอ ที่เหลือยายแก่ๆ แม่แม่สูงวัย ผู้คอยรับใช้เป็นขี้ข้าให้กับไอ้พลกับนางแตนยังอยู่ ส่วนเมกับหนิงได้กลับมามีบทบาท เป็นกูรูให้อีกครั้ง ส่วนไอ้พลกระอักกระอ่วน เอะอะโวยวายหลังกล้อง หน้ากล้องก็ให้นางแตนแสดงแทน ตอนนี้ก็เอาลูกมาเป็นเกราะกำบัง เรียกคะแนนสงสาร คลิปวันที่แถลงข่าว ขู่สื่อ เอาลูกมาอ้างทันที ก่อนหน้านี้ลูกไม่รู้ไม่ชี้ ลูกไม่รู้ว่าพ่อแม่โดนอะไร กรากกาก จบข่าว ทุ่งนาและหมาหัวเน่า เวรกรรมเวรกรรมที่กระทำกับหลานในไส้ แกทำไปได้ยังไง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ส่วนไอ้ชัยนางมนมากับปิดกระปอย ความลับไอ้ชัยรู้ดี รอเปิด ไอ้จิมไอ้หมูเข้าไม่ได้ เพราะเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละ ส่วนขี้ข้าที่เหลือ รอรับชะตากรรมแบบหัวเดียว ไอ้จิกนี่ก็ไม่มีข้อหาเข้าที่นาได้ปกติ ตอนนี้รอดูมดให้ดี เคลื่อนไหวอะไรบางอย่างอยู่ เรื่องคดีเงินเงินทองทอง และคงหาคนกบบัญชีอยู่ แต่ทำเงียบๆ สงสัยกลัวคนรู้ หากแห่ลงมาหาทนายกันหมด โดนคดีมา จะดูซิสังกะสีจะช่วยได้แค่ไหน พวกต้มตุ๋นเงินชาวบ้าน คุณพือใบหนาดได้มีการตอบกับความคิดเห็นนี้ว่า ใช่เลย เรื่องบัญชีเส้นทางการโอนเงิน คาดว่าไม่น่ารอด ตอนนี้คงพากันวิ่งเต้นทำอะไรสักอย่างแน่นอน รอดูกันต่อไป ตอนแรกไอ้จิมจะลงมากทม.คงโทรเคลียร์กัน วกรถไปจังหวัดอื่นแทน ไม่มีใครสังเกตเห็นเลยพวกต้มตุ๋น วันนี้บอกมีงานขาวดำ ไอ้หมูก็ออกมาแย่ง FC กับไอ้เต โอ้ยห่า ช่วงนี้ขาดคอนเทนต์คนดูก็ต่ำต้อยเอาหมดช่วงนี้ เดี๋ยวมันก็แฉกันเอง หลอกกระทั่งสภาพหน้าตาตัวเองกลัวสยองทั่วประเทศเวลาออกสื่อสินะ ความละอายไม่หลงเหลือเลยสักนิดหมาดำ ลงคลิปแฉไอ้เต่าแม่มเลยรอแป๊บ อธิบายได้ละเอียดมากอย่าลืมตามข่าวเรื่องถอนประกันนะ คนเริ่มที่จะเห็นสันดาน ลูกแกน่ะไม่สนใจอะไรหรอกนะกินดีอยู่ดีขนาดนี้ หมามันห่วงลูกแต่ออกมาแถลงประจานตัวเองออกสื่อ อยู่แบบเมาะแมะแมะไม่ได้หรือไง มนุษย์เขาไม่ได้หน้าตาแบบนี้ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะที่คุณพือใบหนาดได้มีการโพสต์ลงในกลุ่มอย่าหาทำ VVIP โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของวานรนิวาสช่วยออกมาตอบสังคมทีว่าพวกท่านทั้งหลายให้การสนับสนุนให้ท้ายจำเลยและทีมของจำเลยใช่หรือไม่ เชิญจำเลยไปร่วมงานสำคัญประจำอำเภอประจำตำบลประจำจังหวัด เชิญไปร่วมงานวันตำรวจแห่งชาติ แต่เวลามีการร้องเรียนให้ตรวจสอบจำเลยทุกอย่างกลับนิ่งเฉยสภ.วานรนิวาสกรณีตักไข่มีพลเมืองดีให้ตรวจสอบว่าเป็นการเล่นพนันประเภทขอก็เงียบเฉยเจ้าหน้าที่ทำงานล่าช้าส่งสำนวนไม่ทันใช่หรือไม่เพราะสาเหตุใด นายกเทศมนตรีกุดเรือคำมีพลเมืองดีได้ขอให้ยื่นตรวจสอบการวางรากฐานพญานาคหรือฟุตติ้งโครงสร้างของพญานาค ว่ามีวิศวกรเข้าตรวจสอบมีใบอนุญาตหรือไม่ก็ได้คำตอบมาว่าไม่อยู่ในประเภทการสร้างอาคารทุกอย่างนิ่งเฉยแถมให้ความร่วมมือกับจำเลย เชิญจำเลยออกงานสังคมต่างๆใช่หรือไม่มีพลเมืองดียื่นให้พม.จังหวัดสกลนครเข้าตรวจสอบพฤติกรรมของจำเลย ที่ปฏิบัติต่อหน้าเด็กหญิงโดยมิควร เรื่องก็เงียบ สรุปแล้วพวกท่านเพิกเฉย และนิ่งดูดายกับพฤติกรรมของจำเลยเพราะพวกท่านยกยอจำเลยหรือพวกท่านได้ผลประโยชน์จากจำเลย และ FC จำเลยใช่หรือไม่ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ใช่ แบบนี้ต้องจัดตั้งแต่บนล่างเอาให้เรียบ ขนลุกกันเป็นแถว มีแต่คนหิวเงิน เงินมันหอมหวาน โดนแน่ๆ รอนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทวงถามอยู่ทาง YouTube เรื่องนี้ทั้งงานอำเภอประจำปีจังหวัด เดินแบบ เอามันไปเดินไปแห่แหนรอบเมือง ตอนนี้อายไหม ไอ้นี่ล้มมันไม่ลงจริงๆ หน้าซื่อใจคด ขอทาน มันโคตรหน้าด้านหน้ามึนนะ